ไม่ได้เงียบเท่ากับหมวกแบบสปอร์ตแต่ว่ามันก็เงียบในคลาสของมัน และวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหมวกกันน็อก NOLAN N1201 ครับซึ่งเป็นหมวกกันน็อกสไตล์ modular หรือว่าเป็นหมวกแบบ touring นั่นเองครับซึ่งที่พิเศษกว่าอย่างแรกเลยของเขาคือมันคือหมวกกันน็อกใบแรกของ NOLAN ที่เป็นแบบ flip back นี่เลย flip back ก็คือการเปิดออกไปด้านหลัง เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบแค่ flip up เปิดขึ้นมาก็ไปคาอยู่อย่างนี้สำหรับตัวนี้คือ flip back ก็คือเปิดไปด้านหลังเลยครับก็เพื่อช่วยในทั้งด้านแบบอากาศพลศาสตร์อะไรต่างๆเราไปดูกันครับว่าหมวกกันน็อกใบนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรกันบ้างครับอย่างแรกเลยเขาคำนึงถึงความปลอดภัยครับปกติเนี่ยมันจะใช้แค่ปุ่มกดปุ่มเดียวแล้วก็เปิดตัวนี้ครับเป็นแบบ dual action ก็คือต้องดึงออกมาแล้วก็หนีบถึงจะเปิดได้ แล้วฝั่งด้านนี้ครับก็จะมีตัวล็อกคือถ้าจะล็อกให้มันเปิดอยู่อย่างเงี้ยมันก็สลับไป แต่อย่าลืมนะเวลาจะเปิดกลับมาเนี่ยให้ปลดล็อกก่อนไม่งั้นตัวหมวกกันน็อกอาจจะเสียหายได้และจุดหมุนของเขาครับสำหรับตัวนี้เป็นจุดหมุนเดียวเท่านั้นครับตัวหมวกเนี่ยต้องบอกว่าออกแบบมาได้แบบ compact มากคือไม่ได้แบบใหญ่เวอร์วังไม่หนักน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,700 กรัมเท่านั้นเองครับแล้วก็มีช่องลมแบบขนาดใหญ่เลยทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านบน2ช่องเป็นแบบเทคโนโลยี Air Booster นั่นเองคือแบบลมมันเข้าไปนี่คือโฟมากอีกหนึ่งอย่างที่หมวกกันน็อกใบนี้จะไม่มีไม่ได้เลยนั่นคือแว่นแบบ VPS ครับนี่อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเปิดชิวนี่ครับสามารถกัน UV ได้ถึง400เลยนะตัวเปิดเนี่ยเปิดง่ายๆแค่นี้แล้วปิดเนี่ย ปึ๊บง่ายๆกดเข้าไปครับนี่กดอันนี้เปิดแอะ กดปิดคือง่ายมากทุกอย่างอ่ะมันง่ายหมดเลย ชิวหน้าแบบ Ultra Wide แล้วก็ Anti Scratch ก็คือการแบบกันรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลิปล็อกนะครับนี่ ปรับระดับได้ไม่ใช่แค่เปิดแค่นี้ออกเลยนะต้องจับนี่แล้วดึง ก็เหมือนกันครับเป็นระบบ safety 2ขั้นของเขามาแล้วก็ด้านในครับเขาออกแบบมาแบบผิวสัมผัสนวมของเขาเนี่ยมันนิ่มมากมันคือ Top Clima Comfort ตัวนวมด้านในเหมือนกันสามารถถอดซักได้แล้วก็มีระบบ LPC ครับหรือว่า Liner Positioning Control ครับก็สามารถปรับความกระชับของหัวได้ก็คือเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะทาง NOLAN อยู่แล้วครับต้องบอกว่าหมวกกันน็อกใบนี้มันทั้งสปอร์ตมีสไตล์ที่สำคัญสะดวกครับโอ้โหครบเลย และสำหรับการทดสอบของเรานะครับ เราได้เอาหมวกกันน็อกใบนี้ไปใช้งานกับ Zontes 368G ต้องบอกว่าเราเนี่ยเอาไปเพชรบูรณ์เลย ระยะทางเนี่ยต้องบอกว่าไปขับเนี่ยรวมๆ1,000 กิโลเลย มีทั้งทางดำทางดินเนี่ยเขาค้อภูทับเบิกลูทเวลผมพาไปหมดเลย ต้องบอกว่าหมวกมันอะสบายใส่นานๆเนี่ยไม่เมื่อยคอคือ 1,700 กรัมเนี่ยไม่ได้หนักทางดำที่ความเร็วสูงเนี่ย120 130 140 เราปิดหมวกลงมาให้เป็นแบบหมวกเต็มใบนิ่งเลย ไม่ได้แบบมีหัวส่ายหัวสั่นคือมันเก็บเสียงได้ดี มันไม่ต้านลม ก็คือเขาออกแบบตามหลัก aerodynamic อยู่แล้วครับ บางทีเนี่ยหมวกแบบเนี้ยมันจะกินลมไงหมวกแบบ modular แต่สำหรับ NOLAN ใบนี้จริงๆคือชอบมันไม่ได้แบบต้านลมแบบเจอลมปะทะหนักๆเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วสูง มันก็สามารถแหวกลมไปได้อย่างง่ายดายเลย และที่สำคัญคือเสียงเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้ ขนาดนั้นตอนเราปิดลงมา แต่ถ้าเปิดอะคือก็ปกติอะเปิดแล้วรับลมเต็มๆมันก็ดังอยู่แล้ว แต่ถ้าปิดลงมาเนี่ยเสียงเงียบลงครับ ก็คือไม่ได้เงียบเท่ากับหมวกแบบสปอร์ต แต่ว่ามันก็เงียบในคลาสของมันเนี่ยถือว่าดีเลย ในส่วนของการใช้งานที่ความเร็วต่ำหรือในเมือง ผมบอกแล้วเนี่ยคือผมร้อนผมเปิดไว้ทรงนี้ตลอดสบายเลยสบายชิวๆเลย และที่สำคัญไอ้แว่นกันแดดแบบ VPS เนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆครับ มันกัน UV ได้ถึง400 เลยนะ ไม่ร้อนนะใช้ในเมืองไม่ร้อนไม่หนัก อันนี้คือเป็นข้อดีของทางหมวกกันน็อก NOLAN เลย ส่วนการใช้งานทางดิน เอาถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน คือรถอ่ะมันไปได้ ผมก็เลยอยากรู้ว่าหมวกกันน็อกแบบนี้มันจะไปได้ไหม ตอนแรกลองปิดดูโอ้ยไม่ไหวครับ มันหายใจไม่ทัน ก็เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อไปขี่แบบออฟโรดอะไรขนาดนั้น เราก็ลองเปิด flip back กลับไป ปิดแค่ shield ลงมา ถามว่ามันใช้งานกับทางออฟโรดเนี่ยใช้ได้ครับ แต่อาจจะแบบมีฝุ่นเข้าตาเยอะๆหน่อย เราไม่ได้ปิดหมดอะนึกออกไหมเนี่ยเราเปิดไว้แบบเนี้ยบางจังหวะ เนี่ยอยู่แค่นี้เองก็เพื่อกันแดดด้วย คือกันได้ในระดับหนึ่งครับ ตามสไตล์ของหมวก ถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าหมวกแบบสไตล์เจ็ตไง ก็คือเหมือนแบบหมวกเปิดหน้าปกติ ก็จะมีลมมีฝุ่นเข้า แต่เรื่องความร้อนเนี่ยปลอดภัยหายห่วงเลย ไม่ร้อนเลยสักนิดครับ แล้วก็ไอ้นวมเนี่ยที่มีความพิเศษเนี่ยที่เป็นแบบเทคโนโลยีเขาอะ Top Clima Comfort สัมผัสนอกจากมันจะนิ่มแล้ว มันยังกันแบคทีเรียแล้วแห้งไวด้วย ก็คือแบบเหงื่อต้องเยอะอยู่แล้วเมืองไทยเนาะ คือวางไว้แป๊บเดียวแห้งแล้ว แล้วก็ไม่เหม็นด้วย แต่ว่าถ้าจะเหงื่อท่วมๆเงี้ยก็สามารถถอดซักได้ เอาละครับ แต่ว่าก่อนที่จะปิดลงเนี่ยเราต้องช่วย ยกชิวหน้าขึ้นก่อนนะถึงจะปิดได้ มาผมจะสรุปให้ฟังเลยสำหรับ NOLAN N1201 เนี่ยมันคือหมวกกันน็อกสไตล์ modular ที่เหมาะสมกับประเทศไทยอย่างยิ่งเลย เทคโนโลยี ความสวย ความสปอร์ต ความสะดวกสบายเนี่ยเขามีมาให้คุณครบเลยครับสำหรับราคา NOLAN N1201 ใบนี้ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 12,900 บาทครับสำหรับตัวสีปกติสีพื้น ถ้าเป็นตัวมีลายเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มไปอีก 2,000 ครับเป็น 14,900 บาทครับก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านได้เลยครับผมแนะนำเลย โคตรชิลถ้าใส่ใบเนี้ย